หลายคนอาจจะไม่ทราบกันนะครับ ว่าก่อนที่ Rob Van Dam จะย้ายมาอยู่ WWE ในปี 2001 ปรากฏตัวในช่วงเนื้อเรื่อง Invasion กลายเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในวงกว้างเนี่ย จริงๆ แล้วก่อนหน้านั้น RVD เคยปรากฏตัวใน WWE พร้อมขึ้นปล้ำมาแล้วนะครับ โดยเหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นในปี 97 ซึ่งคู่ต่อสู้ของ RVD ที่สมาคมแห่งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะเขาคนนั้นก็คือ Jeff Hardy ส่วนผลการปล้ำเนี่ย RVD เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับ หลังจากนั้นในปี 2001 RVD ก็ย้ายมา WWE แบบเต็มระบบอย่างที่บอกนะครับ โดยนักมวยปล้ำรายแรกที่ RVD ต้องเปิดศึกด้วยแบบเป็นเรื่องเป็นราวก็คือ Jeff Hardy คนดีคนเดิมเนี่ยแหละครับ โดยตอนนั้นเจฟที่กำลังเป็นแชมป์ Hardcore เนี่ยต้องป้องกันแชมป์เส้นนี้กับ RVD ในศึก Invasion นะครับ ผลปรากฏว่าเจฟที่เป็นนักมวยปล้ำของฝั่ง WWF เป็นฝ่ายแพ้ เสียเข็มขัดให้ RVD ซึ่งเป็นนักมวยปล้ำทางฝั่ง The Alliance ไปนะครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีrematch กันเพื่อชิงแชมป์เส้นนี้ครั้งในศึกใหญ่ถัดไปอย่าง SummerSlam และเพื่อทำให้การเจอกัน hardcore ยิ่งกว่าเดิมเนี่ยคราวนี้ทั้งสองคนเลยต้องเจอกันในแมตช์ไต่บันได ซึ่งนี่คือแมตช์ที่แฟนๆหวังแบบไหนก็ได้แบบนั้นเลยครับ เจฟและ RVD สาดความ extreme ใส่กันอย่างเมามัน ก่อนจะจบลงด้วยชัยชนะของ RVD เหนือเจฟอีกครั้งนะครับ จากนั้นในปี 2002 ทั้งสองคนก็วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในแมตช์รวมแชมป์ยุโรปและแชมป์อินเตอร์เข้าด้วยกัน ซึ่ง RVD ที่เป็นแชมป์อินเตอร์ณเวลานั้นก็เป็นฝ่ายที่เอาชนะเจฟได้แชมป์ยุโรปไปครอง พร้อมกับการยุบแชมป์เส้นนี้ไปด้วยนะครับ